ช่วงนี้ ได้ยิน <coughs> กำลัง อะไรกำลัง <coughs> สอบ เป็นครูหรือไง มีทั้งผู้สอบมีทั้งผู้เป็นแล้ว พอดี มี เรื่องที่เกิดขึ้นจริง ระหว่างศิษย์กับครู ที่น่าจะเป็นคติ แก่ ผู้เป็นครู <coughs> ครูนี่ <coughs> มีทีท่าที่ดูถูกดูแคลนศิษย์ อาจจะมองว่า คนนี้ดู ยากจนข้นแค้น ดู ลักษณะภายนอก ดูแล้ว อะไร หน้าติฉินหน้า รังเกียจอะไรแบบนี้ วิสัยของความเป็นครูท่าน ก็คง ไม่ให้มี ความคิดแบบนี้ไม่ให้มีอคติ ไม่ได้ดูถูกดูแคลนผู้ที่เป็นศิษย์ ให้ความรักความเมตตา ช่วยเหลืออย่างเสมอภาค เรียกว่าเมตตา ไม่มีประมาณ อันนี้เรื่องที่เกิดขึ้น ศิษย์ ไม่ได้คิดว่าครูจะเป็นอย่างนี้ เห็นครูนั่งกินข้าวอยู่ก็ไปกินข้าวร่วมโต๊ะกับครู ด้วยความสนิทใจ แต่ครูในรังเกียจ ศิษย์ผู้นี้มันดู ผิวพรรณวรรณะอะไรต่ออะไรไม่เข้าท่า ไม่อยากจะ ให้มาร่วมโต๊ะด้วยรู้สึกน่ารังเกียจตรงนั้น <laughs> ครูก็เลย ตั้ง แง่ขึ้นมา อะไรหงส์กับสุนัขมันร่วมกิน อาหารกันไม่ได้หรอกว่านั่นน่ะ <laughs> พูดใส่ปัญหาศิษย์ พอได้ยินอย่างนี้ศิษย์ก็รู้เลยว่าอ้าวนี่ กำลังว่าเราเป็นหมานี่หว่า <laughs> ดูถูกดูแคลนว่าเรานี่ต่ำต้อยน้อยหน้าเป็นที่น่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นทำยังไง เป็นที่ แม้แต่เป็นครูก็ดูถูก ดูแคลน ศิษย์ตอบปุ๊บปั๊บขึ้นมาว่า อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวบินไปกินที่อื่นก็ได้นั่นนะศิษย์นะ <laughs> ครูบอกว่า อะไร หงส์กับหมาเนี่ยมันร่วมโต๊ะ กินข้าวไม่ได้หรอกกินอาหารเดียวกันไม่ได้หรอกมันต้องอยู่แยกกันศิษย์ก็เลยตอบทันควันว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวบินไปกินทางอื่นก็ได้นะสรุปก็คือศิษย์เนี่ยเป็นหงส์ส่วนครูเนี่ยเป็นหมางั้นเถอะ เนี่ยศิษย์ ครูก็เลยเอาละเว้ยทำไงดีวะมันว่าเราเนี่ยว่า ไม่มีใครได้ยินมันทำให้เราอับอาย เดี๋ยวจะแก้แค้น <coughs> เดี๋ยวพอเข้าห้องเรียนจะเอาให้มันเสียหน้าเลย นะ พอเข้าห้องเรียนเนี่ยกะว่าจะเอาให้เสียหน้าจะ พูดให้ศิษย์เนี่ยอับอายเพื่อนฝูงเลยแล้วเถอะ เจ็บใจไว้ พอเข้าห้องเรียนก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาตั้งใจจะเจาะจงถาม ไอ้ศิษย์ ตัวดีนี่แหละนะ <coughs> ไอ้ศิษย์ที่ดูน่ารังเกียจนี่แหละ มันดูยากจนมันดู ผิวพรรณ ดูย่ำแย่กว่าใครเขา นะ มองดูแล้วมัน ไม่น่าว่างั้น เพราะฉะนั้นเลยตั้งคำถามขึ้นมา ถ้าให้ มีกล่องของขวัญนะมีกล่องของขวัญอาจจะเป็นเทศกาล แจกจ่ายของขวัญก็ได้มั้ง ถ้ามีกล่องของขวัญผูกมาเป็น2ชิ้น นะจะให้เลือกอะไรนะกล่องหนึ่งก็คือกล่องเงินกล่องทอง นะเป็นกล่องที่บรรจุเงินและทอง อีกกล่องหนึ่งคือบรรจุ <coughs> วิชาความรู้ ถ้าเปิดออกมาแล้วจะได้มาอย่างที่ ประสงค์เลย ถ้าเปิดกล่องนี้ก็จะได้วิชาความรู้มาเต็มหัวจิตหัวใจเลยนี่ เรียกว่ามีความรู้ติดตัวถ้าเปิดกล่องนี้ก็จะได้เงินและทองทรัพย์สมบัติมหาศาล จะให้เลือกเอา ตั้งใจถามศิษย์พวกนี้เลยอย่างงั้นมันก็ต้องเลือก เงินและทองแน่เพราะว่ามันยากจนว่าเถอะนี่มันต่ำต้อย มันสู้เพื่อนๆในห้องนี้ไม่ได้ มันจะต้องเลือกเงินและทองแน่ปรากฏว่าเลือกอะไรเธอ ผมเลือกเงินและทองปั๊บโอ้ยกูนี่ยิ้มกริ่มเหมือนกันเสร็จไอ้นี่เสร็จแน่นะ เสร็จแน่ อะไรทำไมล่ะทำไมเธอถึงเลือกเงินและทองล่ะ ธรรมดาของคนที่มีอะไรแล้วถ้ามีอะไรแล้วก็ไม่ต้องการสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น วิชาความรู้เนี่ยพูดแค่นี้ครูเข้าใจเลยก็แสดงว่า ไอ้นี่นี่ แต่ครูพูดนำไปก่อนนะ สำหรับครูนี่เลือก สำหรับครูนี่ เลือก อะไรก่อนที่จะถามศิษย์ ทำไมเธอถึงเลือกเงินและทองล่ะส่วนครูนี่ เลือกวิชาความรู้งั้นแหละศิษย์ถามย้อนก่อนนะ ธรรมดาพวกเรามาร่ำมาเรียนนี่ก็เพื่อต้องการความรู้เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเลือกกล่องวิชาความรู้แต่ปรากฏว่าศิษย์บอกเหตุผลให้ครูฟังว่าที่ เลือกอันนี้ เพราะอะไรที่ไม่เลือกอันนี้เพราะอะไร ศิษย์ตอบเหตุผลว่าธรรมดาของคนที่มีอะไรอยู่แล้ว มีอะไรอยู่เต็มตัวแล้วก็จะไม่เลือกสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นผมนี่ยังไม่มีเงินมีทองผมก็เลยเลือกกล่องเงินกล่องทอง พูดไว้แค่นี้ก็แสดงว่าความรู้วิชาของศิษย์นี่ เต็มเอียดไปก็เถอะทำให้ครูหน้าแตกเองเพราะครูนี่ไปเลือกดันเผลอไปเลือกต่อหน้าศิษย์ทั้งหลายว่า ครูจะเลือกกล่องวิชาความรู้เนี่ยพอเลือกกล่องวิชาความรู้ก็แสดงว่าครูนี่ขาดแคลนวิชาความรู้สู้ศิษย์ผู้นี้ไม่ได้ความรู้น้อยกว่าศิษย์แล้วแต่นั่นแหละเนี่ยเสียหน้า ตอนอยู่กันสองคนมันก็ทำให้เราเสียหน้า พออยู่ในห้องเรียนมันก็ทำให้เราเสียหน้าเอาเดี๋ยวตอนสอบ เดี๋ยวจะเอาที่มัน จนแต้มตรงนั้นจะตัดคะแนนมันแหละ สอบเป็นวิชาอัตนัยละมั้ง คงไม่ใช่ปรนัยละว่าจะตั้งใจตัดคะแนนอย่างเต็มที่เลยจับผิดว่างั้นเถอะเพราะนั้นออกข้อสอบมาปรากฏว่าพอออกข้อสอบมาปั๊บ ไม่มีผิดเลยว่า ถูกหมดทุกอย่างนั้นไอ้ศิษย์คนนี้มันเก่งเหลือเกิน ถูกหมด ครูเลยไม่สามารถจะหาทางตัดคะแนนได้ครูก็เลยต้องเซ็นชื่อลงไป นะพอเซ็นชื่อแทนที่จะเซ็นชื่อเหมือนคนอื่นนะคนอื่นเนี่ยให้100เต็ม100นะให้100คะแนนให้50คะแนนให้60คะแนนอันนี้ครูเซ็นชื่ออย่างเดียวไม่ให้คะแนนเพราะมันยังเจ็บใจว่ามันไม่ผิดเลยว่าแต่ครูก็เลยเซ็นไม่รู้จะเอาไง เจ็บใจมาตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงกลางภาคจนกระทั่งถึงปลายภาคสอบก็เจ็บนะเลยเขียนด่าลงไปในกระดาษข้อสอบว่าไอ้งั่งนะเขียนนะ ปรากฏว่าพอศิษย์ได้คะแนน ได้มาเอ้าเพื่อนคนอื่นเขาได้คะแนนหมดเลย แต่เพื่อนคนนี้นี่ทำไมมีลายเซ็นอาจารย์อย่างเดียวไม่เห็นมีคะแนนเลยวะแต่ลายเซ็นว่าไงว่าไอ้งั่งมันก็คือศิษย์ว่าอาจารย์เนี่ยไอ้งั่ง <laughs> สรุปคือครูนี่แพ้ศิษย์ตลอดนะ นี่คือเรื่องจริงนะ ที่เกิดขึ้น นี่แหละมหาตมะคานธี นี่คือผู้ที่เป็นศิษย์ มหาตมะคานธีดูถูกเหยียดหยามตลอด ขณะที่ไปเรียนที่ ประเทศ ชาติมหาอำนาจว่างั้นเถอะ นั่นแหละถูกเป็นเบี้ยเป็นบอยเป็นทาสนะ เรียกว่าอาชีพการงานไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาสู่อาชีพนี้เพราะโดนกด คนที่เป็นแบบนี้ไม่ให้มาเป็นผู้นำไม่ให้มาเป็นผู้บริหาร ให้มาอยู่แค่นี้เท่านั้น อาชีพนี้ห้ามทำอาชีพนู้นไม่ให้ทำโอ้โดนกีดโดนกั้นตลอดเพราะฉะนั้นจึงได้ แรงบันดาลใจจากเรื่องราวเหล่านี้แหละสิ่งเหล่านี้ที่โดนมาตลอดทั้งชีวิต เลย มากอบกู้ชาติ เวลามากอบกู้ชาตินี่ไม่ได้กอบกู้ชาติด้วยความไม่สอนให้ใครโกรธให้เกลียดนะแต่สอนให้เอาการดูถูกดูหมิ่นนี่เอาเหล่านี้แหละมาเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะต้องตั้งตัวให้ดี นี่ เพราะนั้นเวลากอบกู้เนี่ยไม่ได้ใช้ความเลวร้ายไม่ได้ใช้การทำลายแต่ใช้ความอดความทนความไม่เบียดเบียนเนี่ย เป็นหลักในการกอบกู้ชาติจนกระทั่งสำเร็จเลยนะในชั่วชีวิตของ ผู้นี้สามารถที่จะ คืนความเป็นประเทศของตัวขึ้นมาได้ ไม่ถูกเป็นเบี้ยเป็นบ่อยไม่ถูกกดขี่ด้วยอาชีพการงานด้วยวิชาความรู้เรียนมาขนาดไหนก็ช่างไม่ให้เข้ามาทำงานไม่ให้เข้ามาเป็นผู้บริหารไม่ให้เข้ามาเป็นผู้ปกครอง เรียกว่าถูกกดถูกขี่ข่มเหงตลอดจนกระทั่งกอบกู้ชาติได้สำเร็จจากวิชาความรู้เหล่านี้แหละ แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่หลงในวัตถุสิ่งของไม่ติดในเรื่องเงินเรื่องทองตำแหน่งหน้าที่เนี่ยไม่ได้หวังอย่างนั้นหวังให้เกิดความรักความสามัคคีในแก่คนในชาตินี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เห็นไหมนี่เพราะนั้นวิสัยของความเป็นครูที่ดีนี่อย่าไปเที่ยวมีอคติ อย่าไปดูถูกเหยียดหยามดูถูกศิษย์ผู้นั้นศิษย์ผู้นี้เพราะดูรูปลักษณ์เพราะดู ฐานะไม่ให้ทำความรักความเมตตา ความโอบอ้อมอารีความเกื้อกูลให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งหมด ยิ่งศิษย์ที่มีความ อะไร ต่ำต้อยในเรื่องใดมีแต่จะช่วยพยุงในเรื่องนั้นให้สูงขึ้นสูงขึ้น ไม่ให้เป็นผู้ที่ อะไร อยู่ในสถานภาพที่ ลำบากมีแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลและสิ่งที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้อย่างดีก็คือเรื่องของคุณธรรมเพราะนี่ไม่ได้มีแต่วิชาความรู้แต่เอาเรื่องคุณธรรมเข้าไปจับ นี่คือสิ่งที่ครูทั้งหลายไม่ได้มีการสอนกันหรอกสอนแต่วิชาความรู้ แต่สอนเรื่อง ความไม่ดูถูกดูแคลนความรักความเมตตาไม่มีใครสอนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะอะไรเพราะท่านเข้าใจหมดไอ้ความดูถูกเหยียดหยามมันก็คือเรื่องของกิเลส เรื่องของความโลภความโกรธความหลงความไม่รู้เท่าทันในอารมณ์ที่มาคอยกระซิบกระซาบที่มาคอยสั่งการ พวกเราทั้งหลายนี่ล้วนแต่เป็นทาสของอารมณ์ ก็คือทาสของกิเลส กิเลสนี่มันเป็นใหญ่เหนือเราทั้งหลายเพราะนั้นเราจึงเป็นทาสถูกมันลากมันจูงไปตลอดจนถูลู่ถูกังนะลองนึกถึงภาพที่ถูกลากนะนึกภาพดูแล้วเอาแขนนะแขนของเราเนี่ยถูกพันธนาการไว้ก็ลากไป เนี่ยลากแบบเร็วนะสมมติลากแบบช้าก็ค่อยๆลากถ้าลากแบบเร็วนี่คือเอารถลากนะ เอารถมอเตอร์ไซค์ลากเอารถบรรทุกลากดูที่คิดตัวเราเนี่ยถลอกปอกเปิกขนาดไหน เนี่ยแหละเพราะนั้นบรรดาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์จึงมองพวกเราทั้งหลายว่าเราเนี่ยถูกอำนาจของกิเลสลากจนถลอกปอกเปิกเนื้อตัวนี่เรียกว่า มีแต่เลือดแต่เนื้อเต็มตัวไปหมดมีแต่ความทุกข์ยากลำบากตลอดทั้งชีวิตของเราเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรา หา ว่าอะไรที่มันคอยกระซิบกระซาบในใจเรา ให้สู้กับมันอย่าไปยอมมันอย่าไปยอมเป็นทาสของมันให้กอบกู้ชาติของเราให้เป็นชาติที่ไม่เป็น ทาสเป็นบ่อย ของกิเลสก็แต่ให้เอาสิ่งที่จะมาพิชิตกิเลสได้ก็คือธรรมเพราะนั้นท่านจึงสอนให้เรา รักในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เรามีคุณธรรมประเภทต่างๆเกิดขึ้นเพื่อจะได้ค้าคานแต่ก่อนมันลากเราคราวนี้เราเริ่มลากมันนะเอาธรรมะประเภทต่างๆมาลาก สวนกลับงั้นเถอะเนี่ยคือไม่ยอมตาม วิธีการที่จะไม่ยอมตามก็คือท่านจึงสอนให้เราเนี่ยรักษาสติเจริญสติให้ดีเพื่อที่จะเอาสติใช้สติและปัญญาเนี่ยคอยดูสิ่งที่มันกระซิบกระซาบเรามันเกิดขึ้นมาตลอด นี่คือวิชาในทางธรรมส่วนวิชาทางโลกเก่งขนาดไหนก็ช่าง ล้วนแต่โดนลากทั้งนั้นเพราะเราไม่เคยได้แก้ไข ต้นเหตุแห่งการที่มันลากเราให้ไปถูลูกถูกกลางไม่เคยเลย ยิ่งมีความรู้มากเลยใช้ ความรู้วิชาเหล่านั้น เป็นบ่อยเป็นทาสของกิเลสได้อย่างมากเพราะฉะนั้นมีความรู้มากเท่าไหร่คนก็เลยยังทะเลาะกันยังแข่งแย่งชิงดีกัน ยังเห็นแก่ อะไร ไม่มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน ความรู้มากนะมีคอมพิวเตอร์ดีมีเทคโนโลยีดี มีเครื่องมือสื่อสารดีสามารถสร้างอุปกรณ์ยานอวกาศไปได้แต่ปรากฏว่าเลยโกรธกันมากเลยเกลียดกันมากเลยแย่งชิงพื้นที่กันมากแย่งชิงทรัพยากรกันมากเอารัดเอาเปรียบมากเห็นไหม วิชาเหล่านี้มันดีไหมล่ะเพราะฉะนั้นยิ่งมีวิชาความรู้มากเท่าไหร่พวกเราเลยยิ่งแย่ลงไปแย่ลงไปอย่าเข้าใจว่าพอเรามีวิชาความรู้เยอะๆนะโลกเราเจริญมากพวกเราจะรักใคร่พวกเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสพวกเราจะมีแต่เมตตามีแต่ความเอื้ออาทรไม่ดูถูกดูแคลนถ้าเราลำบากลำบนก็มีคนมาช่วยเหลืออย่าไปเข้าใจอย่างนั้นผิดหมดว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหนือกว่าทุกอย่างก็คือธรรมะนี่ ท่านจึงใช้คำว่าโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเนี่ยเหนือโลกเหนือโลกคือเหนือกิเลส ส่วนวิชาความรู้ใดๆก็ตาม ที่ว่ามันดีนักหนาเจริญนักหนาล้วนแต่เป็นทาสของกิเลสเท่านั้นยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็น สามารถที่จะเป็นทาสของกิเลสได้อย่างเต็มที่เพราะมีทั้งความรู้มีวิชามีตำแหน่ง มีอำนาจมากเท่าไหร่เลยใช้อำนาจมาในทางเบียดเบียนได้มาก ต่างกับคนมีธรรมคนมีธรรมมากเท่าไหร่ มีมากเท่าไหร่เลยยังประโยชน์ได้มาก ยิ่งมีความรู้มากยิ่งมีตำแหน่งมากยิ่งมีทรัพย์สมบัติมากเพราะมีธรรมเลยยิ่งกระจายผลประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมได้มากเพราะฉะนั้นธรรมกับกิเลสเลยกลายเป็นคู่ต่อต้านกัน นี่แหละนี่คือสิ่งที่องค์หลวงตามหาบัวท่านจึงไม่ได้ยกย่องเลย ไม่ได้ยกย่องวิทยาศาสตร์ว่าเลิศเลยเพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยล้วนแต่อยู่ใต้เงื้อมมือ ของกิเลสทั้งนั้น มีความรู้มากเท่าไหร่มีวิชานั้นมีวิชานี้มีความรู้มากเท่าไหร่เลยอยู่ภายใต้อุ้งเท้าของกิเลสเนี่ยต่างกับผู้มีธรรมผู้มีธรรมนี่จะเหนือจะมีความรู้ที่เหนือวิชาความรู้ทางโลกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปเพราะคอยดูสิ่งที่กระซิบกระซาบในใจของเรา อะไรที่มันคอยกระซิบกระซาบเราให้เราเกิดความโลภพอใจในความโลภพอใจในความโกรธพอใจในความเกลียดพอใจในความหลงเพลิดเพลินลื่นเริงทั้งหลายทั้งปวงใช้เวลาได้เสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยท่านว่านี่คือกิเลส เพราะนั้นท่านจึงให้สังเกตตัวนี้แหละแก้ไขตัวนี้เนี่ยพอมันกระซิบกระซาบขึ้นมาให้มีสติรู้เท่ารู้ทันระงับดับไปด้วยปัญญาอย่าไป พออกพอใจในสิ่งนี้เลยอย่าไปให้ค่าให้ราคาในสิ่งนี้เลยไม่ได้เป็นสาระแก่นสารเลยในสิ่งที่มันกระซิบกระซาบเราอยู่ทุกขณะทุกเมื่อเชื่อวันตั้งแต่ตื่นมาปุ๊บเอาแล้วกระซิบ กระซิบให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ให้ดิ้นรน ตลอดเวลาตลอดเนี่ยท่านลดความดิ้นรนลงไป ลดความลุกลี้ลุกลนลงไปด้วยการสังเกตจิตใจตัวเอง ว่ามันคอยกระซิบกระซาบให้เราดิ้นรนกระวนกระวาย อะไรต่ออะไรที่มัน ขึ้นมาเราระงับดับไประงับดับไปนี่ท่านจึงเรียกว่าดับเหตุแห่งทุกข์เพราะตัวทุกข์มันเกิดขึ้นตรงนี้ใจเรานี่แหละเป็นผู้คิดแต่สิ่งที่มันทำให้เราทุกข์ให้เรามีความกังวลให้เรามีความเศร้าหมองคิดอยู่ตลอดเวลาแม้เป็นความเพลิดเพลินก็เพลิดเพลินเพื่อความเศร้าหมองเพราะสิ่งที่เพลิดเพลินมันอยู่กับเราไม่ได้ตลอดนะไม่มีสิ่งเพลิดเพลินใดที่มันอยู่กับเราได้ตลอดเวลาไม่มีเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็หน่ายเดี๋ยวก็ต้องจากเดี๋ยวก็ต้องพรากจากความเพลิดเพลินเหล่านั้นทั้งหลายทั้งปวงเพราะนั้นท่านจึงบอกให้แก้ตรงนี้เนี่ยต้นเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ในใจเราเนี่ยต้นเหตุแห่งทุกข์มันคือกิเลสกิเลสมันอยู่ในใจเราเพราะนั้นให้คอยสอดส่องแล้วคอยแก้กิเลสในใจของเราออกตลอดเนี่ยมันกระซิบอย่างไรไม่ตามมันมันกระซิบอย่างไรไม่ตามมันแต่ตามธรรมเนี่ยเอาธรรมะมาเป็นผู้นำเราจะพอจะมีแต่ทางเล็ดลอดได้ถ้าเรายังต้องทำหน้าที่การงานต้องร่ำเรียนหนังสือต้องเป็นอยู่ตำแหน่งอะไรก็ตามมีความรู้ขึ้นมาความรู้เหล่านั้นเลยเป็นเครื่องมือของธรรม เครื่องมือของธรรมะเห็นไหมดูองค์หลวงตาเนี่ยท่านก็กอบกู้ชาตินะ ท่านเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือ มีเงินมีทองมาถวายท่านไม่ได้เอามาเพื่อท่านท่านไม่ได้พออกพอใจว่าเรามีเงินมากกว่าใครในแผ่นดินนี้ เราเป็นผู้บริจาคมากกว่าใครในโลกนี้ในโลกนี้ยังไม่เคยมีใครบริจาคทองคำมากเท่าเราไม่มีหลวงตาไม่ได้มานั่งภูมิใจลมๆแล้งๆเหล่านั้นแต่ท่านคิดแต่ว่าจะทำอย่างไรที่จะยังประโยชน์ให้แก่โลกเนี่ยโลกเมืองไทยท่านทำแบบนี้ ท่านเอาสิ่งที่มาเป็นทรัพย์ที่จะมาหนุนให้บ้านเมืองของเรามีความผาสุกร่มเย็นแม้มีวิกฤตการณ์ตามมาอีกกี่ครั้งกี่หนก็พอที่จะตั้งลำอยู่ได้เพราะมีรากฐานที่สำคัญหลวงตาท่านคิดแบบนี้เพราะท่านห่วงใยในลูกหลานที่ยังจะต้องเวียนวนอยู่ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปทำยังไงจะมีชีวิตที่มั่นคง พอสมควรไม่ต้องมาต่อสู้ดิ้นรนเป็นทาสเหมือนกับที่ว่านี้แหละที่ยกตัวอย่างเนี่ยที่ว่าเคยถูกกดขี่ข่มเหงมาถ้าเราเพลียงพล้ำเราจะต้องถูกกดขี่ข่มเหงนะ อาชีพการงานเราทำไม่ได้อย่างที่เราทำนะร่ำเรียนหนังสืออาจจะไม่มีโอกาสเลยไม่ให้เรียนนะทำยังไง แม้แต่จะเข้าโรงพยาบาลคลอดก็ไม่ให้คลอดนะแต่เพราะว่าไม่มีเงินพอ อันนี้เราคลอดได้อะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะเรามีหลักประกันนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านห่วงใยบ้านเมืองด้วยวิธีนี้ ท่านช่วยระดับโลกนะ ระดับโลกที่เขากำลังรบราฆ่าฟันกันเชื่อไหมหลวงตาเนี่ยท่านเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสองข้อข้อที่หนึ่งก็คือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เนี่ยท่านเขียนไปนะส่งไปที่สหประชาชาตินะเนี่ยพวกเราไม่ทราบนี่ทราบเพราะอยู่กับหลวงตาในยามที่บ้านเมืองกำลังจะเกิดศึกสงครามขึ้นมากำลังจะเล่นงานซึ่งกันและกันแย่งทรัพยากรกันบ้างหาเรื่องหาเราใส่กันบ้าง ชิงผลประโยชน์เพื่อข้าจะขอรวยแต่เพียงชาติเดียวในประเทศเดียวไม่ให้ใครรวยทั้งนั้นมาแข่งข้าไม่ได้ข้าจะต้องครองผืนแผ่นดินในโลกนี้นั่นแหละเพราะนั้นหลวงตาเขียนไป เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเพราะนั้นรู้จักให้อภัยเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ท่านเขียนเป็นทั้งบาลีแล้วก็ทั้งอะไรเขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ กระทรวงต่างประเทศลูกศิษย์อยู่กระทรวงต่างประเทศแปลข้อที่สองชนะคนอื่นเป็นหมื่นเป็นแสนสู้ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปเที่ยวเอาชนะใครพอชนะใครแล้วภูมิใจว่าข้านี่ปราบได้ ปราบปรามไปได้ทั่วโลกว่าก็เถอะไม่ ชนะ คนเป็นหมื่นเป็นแสนสู้ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ชนะตนคืออะไรชนะกิเลสอารมณ์ของความโลภโกรธหลงที่มันเกิดขึ้นมาระงับดับไปดับไปนี่แหละจะยังประโยชน์ได้มากชนะตนเพียงคนเดียวยังประโยชน์ให้แก่คนได้เป็นหมื่นเป็นแสนเห็นไหมดูเนี่ยดูหลวงตาเป็นต้น ปรากฏว่าสิ่งที่หลวงตาเขียนไปนะ กำลังจะสู้กันในวันนั้นนะหยุดเลยนะหยุดไปได้หลายปีเลยว่ากันเถอะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในยุคสมัยปัจจุบันเพราะฉะนั้นเห็นไหมไอ้ความดูถูกความเกลียดชังที่เกิดขึ้นแม้แต่ครูที่มีต่อศิษย์เพียงคนเดียวเนี่ย มันร้ายแรงอยู่นะแล้วศิษย์เพียงคนเดียวที่ไม่มีเรื่องราวเหล่านี้เพราะแก้ได้เพราะเอาเรื่องความไม่เบียดเบียนความไม่หลงในวัตถุสิ่งของทำตัวสมถะเรียบง่ายแล้วก็รักเพื่อนร่วมชาติชั้นวรรณะศาสนาใดก็ให้ความรักความเมตตานี่มหาตมะคานธีเป็นตัวอย่างนะถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นชาวพุทธแต่จิตใจของท่านเนี่ยเป็นจิตใจที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ทีเดียวเลยเพราะนั้นวิชาความรู้ท่านเลยยังประโยชน์ให้แก่ชนในชาติของท่านดึงคนให้พ้นไปจาก ความทุกข์สารพัดทุกข์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น สู้ด้วยวิธีไหนเราสู้ได้เปล่าเดินไปให้ตี เดินไปให้ตีหัวแตก <laughs> พอตีหัวแตกปุ๊บนี่ผู้ชายยอมเดินเรียงแถวให้ตีหัวแตกผู้หญิงมาเย็บเนี่ยทำแผลนั่นแหละเนี่ยสู้แบบนี้สู้จนกระทั่งกอบกู้ชาติได้อ้าวมีไหมนี่เกิดขึ้นมาแล้วในสมัยปัจจุบันขององค์หลวงตาทำยังไงสู้การกอบกู้ชาติได้เพราะเราเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวในชาติสู้ด้วยวิธีให้ทานพวกเรามีเงินมีทองสละทานสละทานเอาไปเอามาทานที่ไปมอบไว้กับองค์หลวงตาเลยกลายเป็นมารักษาทรัพย์สมบัติกองใหญ่ที่สุดในบ้านในเมืองของเราได้ไม่ให้ใครมาหยิบฉวยไปไม่ให้ใครไปช่วงชิงไปทรัพย์กองนี้คือทุนสำรองของชาติทุนสำรองที่กำลังจะถูกกอบถูกโกยถูกหยิบฉวยไปเป็นของตัวหลวงตาเอาเงินกองเล็กเงินบริจาคเอาไปโอบอุ้มคุ้มครองเงินกองใหญ่ได้ทั้งกองจนกระทั่งแคล้วคลาดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้แหละเพราะนั้นพวกเราวัดเราจึงยังพยายามทำอยู่เพราะพวกเราในเด็กรุ่นใหม่จะไม่ทราบว่ามีทรัพย์กองนี้อยู่นะทรัพย์กองนี้สำคัญอย่างไรหลวงตาให้ความสำคัญแก่ทรัพย์กองนี้อย่างไรพวกเราควรปฏิบัติอย่างไรกับทรัพย์กองนี้จึงจะทำให้เรามีความผาสุกในการใช้ชีวิตในชาติบ้านเมืองของเรานี้หรือเราอยากจะเป็นบ่อยนะอยากจะเป็นทาสเป็นทาสของกิเลสไม่พอขอเป็นทาสของคนอื่นอีกขอสมัครใจมางั้นเถอะขอทำไปแล้วโดนเสี้ยอะไรโดนแส้โดนเฆี่ยนตีหลังอยากจะโดนอย่างนั้นทำงานธรรมดาไม่ชอบชอบให้คนเอาแส้มาตีหลังชอบงั้นไหมถ้าชอบอย่างนั้นก็ไม่ต้องมากอบกู้ชาติกับหลวงตางั้นเถอะ ขอให้มีแต่ทุกข์ยากลำบากตลอดตั้งแต่เกิดจนตายเกิดอีกก็ทุกข์อีกชอบแบบนั้นไหมถ้าเกิดอีกไม่อยากทุกข์อีกปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เกิดมาแล้วก็ยังจะพอแบ่งเบาความทุกข์ไปได้ด้วยมีธรรมะนะถ้ายังเกิดอีกก็ทุกข์น้อยหน่อยถ้ายังเกิดอีกถ้าที่สุดก็คือที่สุดแห่งการเกิดพ้นจากการเกิดได้ก็เพราะไม่เป็นทาสของกิเลส ตลอดไปแน่อันนี้ให้เราเลือกเอาเราชอบแบบไหนเอาละวันนี้สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ติ รายุโกภวะอภิวาทนา สีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
สัพพพุทธานุภา
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฏกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตตุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุตถิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต